เนี่ยหม้อหุงข้าวสำหรับนก แต่พรุ่งนี้ก็จะเป็นหม้อใหญ่ละ อันนี้สำหรับน้ำกับพี่เบนสองคน แล้วก็ ไข่ต้มวันละสองลูก แล้วก็บางทีเรามีเศษขนมปังอะไรเราก็เก็บเก็บไว้ ก็จะคลุกข้าวไปให้นกกิน ก็จะคลุกข้าว ทุกวันก็จะทำอย่างนี้แหละ ข้าวยังร้อนๆอยู่เลย ไข่ต้มข้าวก็จะไม่ค่อยนิ่มสักเท่าไหร่หรอก ข้าวส่วนน้ำจะซื้อข้าวแข็ง เขาเรียกข้าวขาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ไข่ต้มนกก็จะได้มีวิตามินด้วย เนาะ โอเค เดี๋ยวไปเลี้ยงนกกัน อันนี้เดินทางไปให้ข้าวนกกัน ไปออกกำลังกายไม่ได้ก็ต้องไปให้ข้าวนกทุกวัน หน้าหาดกะตะ ก็ดูสิเงียบขนาดนี้ ไม่มีคน แถมฝนก็ตกทั้งวันทั้งคืน หาดกะตะนะ ตรงนี้เป็นจุดแรกที่เราจะให้ข้าวนก อันนี้ก็นกก็ standby รอกันแล้วนะ ยัง standby รอกันไม่เยอะหรอก เดี๋ยวเราก็รอดู นี่มาแล้วนี่ <laughs> มาเรียกแล้วดูค่ะ บินมา ดูดู ว่าเยอะมากมายแค่ไหน เยอะมากมายแค่ไหน ดูมากมายแค่ไหน มาทุกที่ ดู อันนี้แค่จุดแรกนะคะ จุดแรกก็ยังมากันเรื่อยๆ มีทั้งนกทั้งกระรอก เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นถุงข้าวแล้วก็ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นพวกขนมปังเศษขนมปังอะไรก็ได้ แล้วก็มาแบ่งปันเขา นะ อันนี้เศษขนมปังก่อน นกผู้หิวโหย ก็ยังมากันเรื่อยๆนะ บินมาเรื่อยๆนะ จากต้นต้นหาดนี้ไปถึงสุดหาดนะ เดินให้ แต่ว่าวันนี้ฝนตกน่าจะไม่เดินละมั้ง โอเค แค่นี้นะคะ ให้ข้าวนกก่อนนะ เนี่ย วันหนึ่งเล็กๆน้อยๆนกก็ได้กันคนละอิ่มนะคะ ใครอยู่แถวนี้ก็ มานะ ช่วยเหลือสัตว์ชีวิตเล็กๆกันหน่อยนะคะ ไปไปแล้ว ไปแล้วจ้ะ เนี่ยต้องเดินตาม <laughs> มันฉลาดนะ ไป ไปให้นกกันต่อ ไปให้ข้าวกันต่อ